สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับนกกระจอกบ้านอีกแล้วนะคะ นกกระจอกบ้าน เป็นนกที่มักจะอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ แม้กระทั่งตอนวางไข่ ก็อาจจะมีการวางไข่ร่วมกันหลายคู่ เรามักจะเห็นครอบครัวของพวกเขาบ่อยๆตามพุ่มไม้หนา ตัวผู้และตัวเมียจะมีปีกและขนด้านหลังเป็นสีน้ำตาลเข้ม ผสมกับสีดำ สีของตัวผู้จะเข้มกว่าตัวเมียนะคะ ส่วนด้านอกจะแตกต่างกัน ด้านอกของตัวผู้จะมีสีดำ รอบดวงตาจะมีขนสีดำ ด้านหลังของตาจะมีแถบสีน้ำตาลยาว แก้มจะเป็นสีเทา บนหัวจะมีแถบหนาสีน้ำตาลนะคะ ส่วนด้านอกของตัวเมียจะมีสีจางๆ และมีแค่สีเดียวค่ะ จะงอยปากของตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนลูกของนกกระจอกถ้ายังอายุไม่มาก จะมีลักษณะคล้ายเพศเมียหมดเลย ดูไม่ค่อยออกว่าตัวไหนเป็นเพศอะไรนะคะ นกกระจอกชอบกินแมลงขนาดเล็กตามต้นไม้หรือตามพื้นดินนะคะ เม็ดพันธุ์พืชต่างๆ แล้วก็ตาของพืชด้วย ความยาวของลำตัวนกกระจอกจะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ กรัม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับนกกระจอกบ้านพอสมควรจากวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ